งานวิจัยบ้านคลองเรือจังหวัดชุมพร อี พี สอง ครับ วันนี้เราจะออกเดินทางไปที่โรงไฟฟ้าพลังน้ำกันนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทีมของเรา มีชาวเว็บใจกันอย่างนี้ใช่กะ
เอา เปิดหัวมาแล้วก็ไปชเวบเฉย วันนี้ทีมของเราชเวบ
ก่อนเดินทางไปที่โรงไฟฟ้าพลังน้ำก็ ตระเตรียมเสบียงนะครับ อาหารกลางวันไปก่อนนะครับ ก็จะมี เนื้อหมูมีน้ำเปล่านะครับ น้ำแข็งนะครับ เพื่อจะได้
ไปโคตร
ใช้ในระหว่างการปฏิบัติงานบริเวณโรงไฟฟ้านะครับ
หกคนคนเดียว
เพราะว่าระยะทางจากหมู่บ้านไปที่โรงไฟฟ้าก็ ไกลพอสมควรนะครับ คงมีคงได้ทานอาหารกลางวันตรงกันที่นั่นนะครับ ให้เพียงพอกับสมาชิกที่เดินทางด้วยกันนะครับ
นี่มันเซเว่นอีเลฟเว่นชัด
ออกเดินทางกันครับ โดยมี พี่พนักงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ เอารถ โฟร์วีล มา อำนวยความสะดวกให้ในการเดินทางนะครับ หนทางค่อนข้างจะยากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องใช้ความชำนาญในการขับขี่
ก็ได้
ค่อนข้างมากนะครับ
ๆไปรอบแล้วยังเล่าเรื่องจ้างกันไปจบเลย
ต้องขอบคุณ พี่ที่มาขับรถให้ด้วยในวันนี้ด้วยนะครับ
นั่นแหละ
ค่อนข้างจะโชคดีนิดนึงตรงที่ว่าในวันที่เราเดินทางไปฝนยังไม่ค่อยตกสักเท่าไหร่นะครับ
ถ้ารถเขื่อนที่เขื่อนวีก็วิ่งซีรีส์ วีคัน
หนทางก็เลยยังไม่ค่อยยากครับ ระหว่างทางก็ขับผ่านน้ำนะครับเป็นระยะระยะนะครับ เพราะว่าจะ มีเส้นทางที่ต้องขับผ่านลำธาร อยู่ประมาณ สองสาม สองสาม ที่นะครับ ระหว่างทางมีกิ่งไม้ตกขวาง ทางนะครับ ก็เลยต้อง
เอาขึ้นหลังรถเลยครับ
เอาเครื่องไม้เครื่องมือไปตัดนะ ก็พกมีดพกอะไรกันไปด้วยนะครับ ก็จัดการเคลียร์เส้นทางนะ เพื่อจะได้เดินทางกันต่อไปได้โดยสะดวกครับ
เวฟจะได้ไม่ไฟมาเนี้ยเกียงอ่ะ ไปถ่ายคลิประหว่างทาง
เจอแหล่งน้ำอีกแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นแหล่ง ที่ ค่อนข้างจะกว้างนิดนึงนะครับ ที่จะต้องใช้ความชำนาญในการขับผ่าน ที่ที่คนขับก็มีความชำนาญค่อนข้างสูงทีเดียวครับ ในการที่จะขับผ่านตรงนี้ไปได้
อ๋อนี่ที่เราเตียวกันไปก่อนนี่แหละก่อนเนาะ วันที่เราหลงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกข้ามน้ำเปาะนา ว่าลงที่แป้นบุญไง เราลึกความหลังวะ อย่า ไปนี่มันตัว ตั้งไว้ ตอนนี้มันนอนมันอาบน้ำ บอกไปทางการเลย น้อยกว่า แค่น้อยกว่า เขาจะอย่างนั้นสักอย่าง แข่งกับไปจากเนี้ยมันเสียน้ำวิ่งมาน้ำ นักหนีแต่เนี้ย เลี้ยงเลี้ยง เนี่ย ได้หาแล้วดอกบัวดอก
ได้หาคนที่เราแต่คนบนฝาแบบ
แล้วดอกบัวเหมือนกัน แล้วโบกับมาเลยเนาะ
บริเวณนี้เป็นบริเวณสุดท้ายที่จะต้องขับผ่านลำน้ำนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ยากที่สุดนะครับในการเดินทาง ของเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้น้ำค่อนข้างจะลึกทีเดียวนะครับ ประมาณท่วมล้อได้เลยนะครับ นั้นความชำนาญของผู้ขับขี่เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งก็สามารถขับผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะครับ ในของช่วงล่างที่โดนหินกระแทก เดินทางถึงโดยสวัสดิภาพครับ นะครับ เก็บภาพบรรยากาศของน้ำตกที่สวยงามมาให้ชมนะครับ อี พี สาม เราก็จะลุยในส่วนของการเก็บข้อมูลของโรงไฟฟ้ากันนะครับ ฝากกดติดตามชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ